ระบบโคตรดีที่อยากแนะนำให้เทรด ส่วนจะเป็นระบบอะไร อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดูให้จบนะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ในคลังระบบเทรด ทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นเหมือนเดิมนะ แต่ที่เพิ่มเติมสำหรับ อี พี นี้ก็คือเป็น อี พี ที่ผมเกริ่นไว้แล้วนะครับ ตอนต้นว่าระบบเนี่ยมันดีจริงๆนะ ผมอยากแนะนำให้ไม่ว่าคุณจะเทรดมือ หรือว่าคุณจะทำระบบเขียนบอท อี เอ อยากแนะนำให้ลองนำระบบนี้ที่ผมกำลังสอนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะ เพราะว่าอะไรครับ นอกจากระบบมีความเรียบง่าย นั่นก็คือใช้เพียงแค่ Bolinger Bands กับดู Price Action ส่วนใหญ่ดูกันเป็นอยู่แล้ว นั่นคือตัว Pinbar เท่านั้นยังไม่พอนะครับ อาร์ อาร์ Risk Reward Ratio นั้นมีความน่าสนใจก็คืออยู่ที่ หนึ่งต่อสอง เท่า ถึงแม้ Win Rate จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองก็ตาม Win Rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง หมายถึงอะไรนะครับ ผมจำลองง่ายๆเหมือนคุณเล่นเกมโยนเหรียญกับผม ความน่าจะเป็นที่จะออกหัวและก้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้คุณโยนออกหัวนะครับ คุณได้ สอง บาท แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญออกก้อย คุณเสีย หนึ่ง บาทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโยนไปสัก หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าสุดท้ายอ่ะเกมนี้ยังไงคุณก็กำไร เหมือนระบบที่ผมกำลังจะทำให้คุณดูในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี่แหละครับ win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนการโยนหัวก้อย แต่กำไรหรือว่ารางวัลที่จ่ายเมื่อคุณชนะเนี่ย คุณได้ทั้งหมด สอง เท่าของความเสี่ยงที่คุณจะเสีย ดังนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้จบ และถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในคลิปถัดไปนะครับ ส่วน สี่ step ขั้นตอนในการเทรดนะครับ ระบบ Pinbar บวก Bolinger Band ทำได้อย่างไรนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ มาถึง part ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ สี่ step ในการ Set up Template ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าใช้ indicator เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะ วันนี้จะใช้ indicator ก็คือตัว Bolinger Bands แล้วก็ตัว อี เอ็ม เอ นะครับ มาดูการเซตค่ากันนะ Bolinger Band นะครับ คือตัว บี บี ตัวย่อนะ ผมใช้ range นะ จดตรงนี้เลยนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ อย่าตั้งตัว Set up ค่าผิดนะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะครับ บอกเลยนะ สามสิบห้า เนี่ย ผมตั้งไว้ ผมทำการ back test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Source ตรงนี้เป็น close นะครับ Standard Deviation ใช้เลขสอง ส่วนถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว อี เอ็ม เอ นะ อี เอ็ม เอ เนี่ยผมใช้ period อยู่ที่ สาม นะครับ แล้วก็ source เป็น close เช่นเดียวกัน หลังจากที่คุณ set up ตัว template ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ set up ให้ถูกนะ อ่า คุณก็จะได้ตัว Bollinger Bands ขึ้นมาแบบนี้นะครับ band บน band กลาง band ล่าง แล้วก็มีตัว อี เอ็ม เอ เนี่ย เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ วิ่งสอดไส้เป็นไส้ในอยู่นะ ลองดูกลยุทธ์นี้ดีๆนะครับผมทำมาเนี่ย น่าสนใจนะครับ แล้วก็ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมทำการ adapt อะไรด้วยตัวเองนะครับ จากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ลองทำการ back test มาแล้ว สอง ปีนะ พบว่ามัน work มากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับทำตัวอย่างให้ดูในขา sell ก่อนนะ ตัวอย่างขา sell ก่อน เน้นย้ำอีกครั้งนะ เพราะว่าปกติผมจะเทรดขา buy ให้ดูก่อนนะ แผนของผมนะครับก็คือ ผมจะรอให้มันมีการเบรกนะครับ ตัว บี บี band ล่างก่อน การเบรกในหน้าที่นี้เนี่ยผมจะดูในเรื่องของราคาปิดเป็นหลักนะครับ จะต้องปิดต่ำกว่า Bolinger Band ล่างอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับ อันนี้คือ step ที่หนึ่ง ตรงนี้ยังนิ่งหน่องอยู่นะครับ โอเค จะสังเกตว่าตรงนี้มันมีการเบรกปิดไปตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งของ step ที่หนึ่งเนี่ยมันเริ่มแต่ตรงนี้ นะ พอ step ที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ step ที่สองก็คือผมจะรอให้นะครับเกิด action zone ขึ้น action zone คืออะไรนะครับ action zone ก็คือพื้นที่ว่างระหว่างตัว บี บี band ล่างกับตัว อี เอ็ม เอ ด้านบนนะ ก็จะเป็นเช่นตรงนี้นะครับนะผมจะวาด ขยิบขยักให้ดูนะครับ เนี่ย อี เอ็ม เอ นะครับ และตัว บี บี band ล่าง ตรงนี้คือ action zone นะครับ ดูไว้ก่อนนะครับ ให้ดู action zone ไว้ก่อน อย่าเพิ่งสนอย่าเพิ่งสงสัยนะครับ ว่าจะไว้ทำอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ step ที่สามนะครับ ขออนุญาตสอนตามมาเลยนะครับ ก็คือผมจะรอให้เกิดนะครับตัว Pinbar ครับอ่ะดูตรงนี้ก็ได้นะ ผมจะรอให้เกิด Pinbar เป็นแบบลักษณะของ bearish Pinbar ดังนั้นคุณต้องมาเรียนรู้เรื่อง Pinbar แบบไวๆกับผมก่อน Pinbar เนี่ยมีสองแบบนะครับ ผมสอนสรุปง่ายๆนะ มี bear กับ bull นะครับ bear หน้าตายังไงครับ bear จะหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วน bull เป็นยังไงนะครับ bull จะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือแท่งเทียนนะครับ <laughs> อย่ามองเป็นอย่างอื่นนะอ่า คำจำกัดความของ Pinbar จริงๆมันมีเยอะนะครับนะแต่เดี๋ยวผมจะสอนให้ง่ายที่สุดนะ แล้วก็ให้มันเป็นระบบที่สุด แล้วเดี๋ยวผมจะแจกตัว indicator Pinbar ในท้ายคลิปด้วยนะครับสำหรับใช้ใน mt4 นะ ตัว bear ก่อนนะครับ ตัว bear เนี่ยถ้าพฤติกรรมราคานะครับ ก็คือมีแรงซื้อขึ้นก่อนในจังหวะแรกเห็นป่ะ แล้วก็มีแรงขาย ตอนช่วงจังหวะท้ายตลาด ทำให้ราคาปิดเนี่ยมันมาปิดอยู่ชิดกับ low เลย แล้วก็ทิ้งตัวปลายไส้ไว้ครับ ตัวแท่งเทียนเนี่ยเป็นไส้ยาวๆ แบบนี้ นะก็จะเรียกว่าเป็น bearish Pinbar ส่วน bullish ก็ตรงกันข้ามนะครับ มีแรงขายก่อนจังหวะแรกนะครับ แล้วก็มีผู้ซื้อดันราคากลับ ให้ราคามาปิดเกือบ high เลย แต่ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมันหน้าตาแบบนี้ ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะไม่ได้ปิดชิดชิด high แบบนี้จะเป็นลักษณะของ bullish Pinbar หรือเปล่า หลายๆคนก็อนุโลมว่าเออเออปิดปิดแบบเนี้ยก็มีไส้ไส้มีไส้ยาวๆเนี่ยก็เป็น pin bar ไปละกันนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณที่เรียนกับผมเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าอะไรที่ใช้การประมาณด้วยสายตานะครับไม่ไม่เคยจะ work เลย <laughs> นึกออกปะอะไรที่เชื่อการประมาณด้วยตัวเองเนี่ยไม่เคยจะ work เลยเราต้องคุยกันด้วยสถิติเราต้องมีตัวเลขมาคุยกันดังนั้นผมจะสอนการแบ่งให้นะครับ อ่าวิธีการแบ่งของผมง่ายมากครับ อ่าถ้าเกิดว่าจะดูลักษณะอ่าอย่างเช่นตัว bullish pin bar ก่อน นะครับ อันนี้คือตัว body เทียนนะแล้วก็นี้คือไส้เนาะอ่าผมจะตั้ง range ไว้เลยครับว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ จำเลขนี้ดีๆครับเลขสามสิบสามนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าตรงนี้มีความสูงตั้งแต่ high นะครับคือศูนย์และ low คือหนึ่งร้อย ตัว body นะครับของแท่งเทียนเนี่ยจะต้องห้ามปิดเกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองครับคุณก็จะได้ pin bar แบบ bullish สวยๆละ ทันปะมีโซนให้มันหน่อยนะครับวัดความสูงให้มันหน่อยแค่นี้เอง ส่วนลักษณะของตัว bearish pin bar ก็คือตรงกันข้ามครับอ่า bearish pin bar หน้าตามจะเป็นแบบนี้ถูกไหม เนี่ย อันนี้คือ body นะอันนี้คือตัวไส้เทียนถูกปะ คุณก็แบ่งโซนเหมือนเดิมครับก็คิดไปเลยตรงนี้คือเลขศูนย์นะครับตัว low ตรงนี้คือศูนย์ high สูงสุดคือหนึ่งร้อย ดังนั้นคุณก็ limit ไปเลยว่าห้ามเกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าหมายถึงว่าตัว body นะครับเช่นสมมติว่า body เนี่ยเกิดมันมาปิดอย่างเงี้ย นี่ราคาปิดนะ สมมติว่าปิดตรงนี้ครับ ปิดทะลุโซนสามสิบสามแบบนี้ก็ไม่ใช่ตัวลักษณะของ bearish pin bar นั่นเองหรือตรงหรือตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าตัว bullish pin bar สมมติแท่งเทียนมันมาปิดอย่างนี้ เนี่ยราคาปิดนะครับหรือตัว body มันล้นออกมา ทะลุโซนสามสิบสามออกมาอันนี้อยู่ประมาณโซนห้าสิบ แบบนี้ ก็ไม่ใช่ pin bar นั่นเอง ดังนั้นคุณดูแบบนี้แล้วง่ายแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวอินดี้ที่แจกตอนท้ายก็จะ custom ได้นะครับคนที่เปิดบัญชีกับ Tickmill ตามลิงก์ด้านล่างเนี่ยก็จะเคยได้รับไปอยู่แล้วแหละนะโอเคอันนี้ผมสอนให้ดูนะ เพราะฉะนั้นกลับมา step ของเรานะครับหนึ่งคือ BB breakout สอง ดูตัว action zone ให้เป็นนะครับสำคัญคือ action zone เนี่ยนะครับราคาเนี่ยนะครับห้ามเลยครับในขาลงนะ เน้นนิดนึงนะราคาห้าม pull back นะครับดู action zone แล้วต้องดูการ pull back ด้วยนะครับห้าม pull back มาปิดเหนือ ตัว band กลางนะครับถ้าปิดเหนือ band กลาง จะไม่ใช่ down trend ละหรือไม่ใช่เทรนขาลงละ นั่นก็คือมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนเป็น up up trend หรือว่าเป็น sideway ก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใน step ที่สองเนี่ยนะครับอยากให้ดูในเรื่องของการ pull back มาที่ action zone นะครับคือ action zone คือตรงนี้นะครับแล้วก็เน้นเรื่องว่าราคาปิดเนี่ยห้ามปิดเกินตัว middle band หรือว่า band กลางนั่นเอง หลังจากนั้นที่ผมจะทำคืออะไรครับ ผมจะรอให้เกิดตัว bearish pin bar ใน step ที่ สาม นั่นเอง โดยข้อแม้ว่า bearish pin bar ที่เกิดใน step ที่ สาม นั้นจะต้องอยู่ใน action zone นะครับของ step ที่สองอ่ะลองดูภาพนะครับ พูดแล้วอาจจะงงอ่าตรงนี้มันมีการเบรกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าง่ายตอนนี้ผมมองหาตัว pin bar เป็นลักษณะของ bearish pin bar เจอแล้วนะหวังเพื่อนๆจะมองเห็นเหมือนผมนะครับ คือแท่งนี้ เห็นปะตรงนี้มันเป็น pin bar เพราะอะไรครับอ่าตรงนี้ศูนย์ข้างบน หนึ่งร้อย นะครับ จะสังเกตว่าตัว body เนี่ยไม่เกิน สามสิบสาม แน่นอนเห็นปะปิดเกือบจะ low เลย ดูด้วยสายตาก็น่าจะกะออกนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็น pin bar ที่สมบูรณ์แบบ แต่อย่าลืมเช็คว่ามันต้องอยู่ใน action zone ของ step ที่ สอง ด้วย action zone คือโซนไหน action zone ก็คือโซนนี้ครับ ช่องว่างนะ ระหว่างอะไรครับ ตัวอะไร บี บี band ล่างนะครับ กับ อี เอ็ม เอ ก็คือตรงนี้ เห็นปะราคาปิดต้องอยู่ในโซนนี้เห็นไหมว่ามันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติราคาปิดมันเสดิร์ดขึ้นมาตรงนี้ครับ ใช้คำว่าเสดิร์ดนะครับ ขึ้นมาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ อ่ะ เนี่ยปิดตรงเนี้ย ปิดอย่างเงี้ย เป็นแท่งเทียนอย่างเงี้ย เป็น body อย่างเงี้ยนะครับ พอมองออกไหมเนี่ย สมมติว่าปิดเหนือ อี เอ็ม เอ แบบนี้ ก็ไม่นับนะครับ ต้องไปไล่ step ใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ว่าตามภาพเนี่ย มันปิดอยู่ใน action zone ใน step ที่ สอง เห็นปะอาจจะละเอียดนิดนึงนะครับ แต่คุณก็รู้ว่ามันก็ simple อยู่ดีนะนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ถัดมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ BB breakout นะครับ ดู action zone นะครับ pull back ไม่เกิน middle band นะครับ ราคาปิด แล้วก็เกิด pin bar แบบ bearish pin bar นะครับ ไม่ต้องดูสีของ body นะครับ บางคนบอกว่าสีเขียวไม่เทรด จริงๆ สีเขียวเทรดได้นะ แต่ว่าสำหรับ strategy นี้เพราะผม back test มา โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ strategy อื่น ใช้ระบบอื่น bearish pin bar อาจจะต้องคอมเมนต์ว่าต้องเป็นสีแดงเท่านั้น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ผลทดสอบนะ คุยกันด้วยผลทดสอบ พอเจอสาม step ครบแบบนี้แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะเปิด short sell ได้เลยใน step ที่ สี่ เปิดยังไงนะครับ เปิดที่ราคาปิดครับ stop loss ไว้ที่ high นะครับ เผื่อ buffer สามถึงห้า pip อาร์ อาร์ บอกแล้วนะครับ อาร์ อาร์ ค่อนข้างโหดนะครับ หนึ่งต่อสอง เท่า ตั้งรอไปเลยครับนะหลังจากนั้นก็ลองดูครับคำนวณความเสี่ยงตรงนี้ดีๆนะ ความเสี่ยงตรงนี้ใช้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะตรงนี้ก็ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ ภายในระยะเวลาอันสั้นนะหวังว่าเพื่อนๆจะพอได้นะครับ แล้วก็อยากเน้นเรื่องของการวาง เอ็ม เอ็ม นิดนึงนะ หลายๆคนไม่ได้คำนวณความเสี่ยงในการเข้านะ ผมรู้นะนี่ นะครับผมรู้นะครับอ่าก็เน้นเรื่องการวาง เอ็ม เอ็ม นิดนึงแล้วก็วินัยในการทำตามระบบด้วยนะครับก็จะทำให้คุณอยู่รอดในตลาดได้ระยะยาวแล้วก็ไม่มีคำว่าติดดอยอ่ะผมเบื่อมากเลยนะครับคำว่าติดดอยเนี่ยนะ ติดดอยแล้วบอกเป็นเทรดเดอร์เนี่ยงงมากนะครับยังไงก็ยังงงนะครับอาชีพนี้มันไม่ควรจะติดดอยนะครับไม่งั้น cash flow คุณจะเกิดได้ยังไงผมก็ยังมองไม่ออกเลยนะ อ่ะย้อนมาดูนะครับอันนี้เมื่อกี้ขาขา sell ใช่ไหมครับตรงนี้จะทำให้ดูขา buy ละ ขา buy ทำยังไงนะ ดูเหมือนกันดูดูเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงกันข้ามนั่นคือในเรื่องของ BB breakout ก่อนเมื่อกี้เบรกข้างล่างอันนี้ก็เบรกข้างบนครับทำตรงกันข้ามดูแท่งนี้ดีนะครับเบรกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งมาแล้ว อันนี้ของขาขึ้นนะครับ ขา buy นะ step ที่หนึ่งมาแล้ว step ที่สองคืออะไรครับ มองหา action zone นะครับก็คือช่องว่างระหว่างอะไรครับตัว อี เอ็ม เอ และตัว บี บี band บนนั่นเองแต่ต้องระวังเรื่องการ pull back คืออะไร ห้ามมีราคาปิดอะไรครับ ปิดทะลุ band กลาง นะเช่นสมมติว่าราคามันแล้วมันมีทุบลงมาแบบนี้นะครับ ทำให้ราคาปิดอันนี้แท่งเทียนนะทำให้ราคาปิดปิดต่ำกว่า band กลางเมื่อไหร่ ต้องยกเลิกเลยครับเพราะว่าเทรนด์อาจจะเปลี่ยน อันนี้คือวิธีดูเทรนด์ประกอบไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็รอ bullish Pinbar เกิดขึ้นใน action zone นั่นเองเห็นปะไม่ยากเลยนะ อันนี้ยังไม่ปิดต่ำกว่า band กลางนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับผมไปไวนิดนึง ดูตรงนี้ดีๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือระหว่างที่มันเบรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันยึกยักขึ้นมาแล้วก็มาเกิดอะไรครับตัว bullish Pinbar ด้านบนตรงนี้ นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะมองเห็นนะครับ ตัว bullish Pinbar ตรงนี้ข้อสังเกตคืออะไรครับปิดอยู่ใน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับเช็คในเรื่องของ anatomy Pinbar ด้วยนะครับ อันนี้ปิดเรียบร้อยถัดมาอยู่ปิดอยู่ใน action zone ด้วยไหมนะครับ action zone คือตรงนี้ช่องว่างระหว่างแกปตรงนี้เห็นไหม เส้นสีขาวนะครับและเส้นสีเหลืองตรงนี้จะสังเกตว่าราคาปิดเนี่ยมันปิดอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สาม นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผ่าน พอผ่านหมดทุกอย่างนะครับก็ให้ทำการเลยครับเปิด buy ทันที เข้าที่ราคาปิดนะครับ stop loss ก็จะแคบนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ low นะเผื่อ buffer ด้วยนะ แล้วก็ อาร์ อาร์ อยู่ที่หนึ่งต่อสองเท่า นะครับ สองจุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับเผื่อไว้ ตามหลักแล้วจริงๆก็เป็นการเล่นตามเทรนด์นั่นเองนะครับตรงนี้ นะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้อสังเกตก็คือนะแล้วก็เบื้องหลังของ psychology ในการคิด strategy นี้นะครับ บี บี ก็คือตัว standard deviation นะครับถ้าเกิดว่ามีราคาปิดเนี่ยนะครับใน step ที่หนึ่งเนี่ยสามารถเบรกแล้วหลุดออกมาได้เนี่ยผมก็มองว่าขาขึ้นเนี่ยน่าจะมาแล้ว ทันปะอันนี้คือ strategy เบื้องหลังระบบนะ ผมเล่าให้ฟังนะครับ แชร์กันเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ โอเค step ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ บี บี ปิดเหนือ standard deviation ได้นะครับ ก็แสดงว่ามีแนวโน้มขาขึ้นแล้วแหละ ถัดมานะครับ ผมก็จะมองหาโซนที่มันมีการ pullback เล็กๆ จะสังเกตว่า pullback ผมจะแคบมากนะครับ อ่า ก็คือตัวนี้ เห็นปะก็คือตัวตัว pinbar นั่นเอง pullback มาแล้วเกิด pinbar เนี่ย step ที่ สอง และ สามเนี่ยมันจะควบรวมกันอยู่ step ที่สองมันคือแค่แค่การหาโซนเองนะครับ หาโซนที่เราจะเข้า แล้วก็ข้อควรระวังคือเส้น บี บี band กลางนะครับ เอาไว้ดูการเปลี่ยนเทรนด์ แล้วก็หาอะไรครับ จุดที่มันมี price action สวยๆ ก็คือ pinbar เนี่ยนะครับ มันมา pull back มาที่ อี เอ็ม เอ สาม แล้วก็มีการดันกลับ มันก็จะเกิดรูปแบบของ พี บี หรือว่า pinbar ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็เทรดตามน้ำขึ้นไปนะครับอ่า pinbar มันก็มีไว้กับตัวเล็กๆนะครับ เพื่อตามเทรนขึ้นไปนั่นเอง ผมไม่ได้เล่น pinbar เพื่อสวนเทรนนะ หลายๆที่อาจจะสวนอาจจะสอน pinbar เพื่อสวนเทรนนะ แต่มันค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้องมีระบบมีสถิติรองรับพอสมควรนะ คุณถึงจะเทรดสวนเทรนได้ แต่ผมว่าเทรดตามน้ำแบบนี้มันปลอดภัยมากกว่านะสำหรับพอร์ตของคุณนะครับอ่าแล้วผมก็ทำการ back test เพื่อยืนยันนะครับ นอนยันมาอีกนะครับ เกือบ สอง ปีเลยนะ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อ สอง เท่า win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือทำจนแบบประเคนให้สุดๆแล้วนะครับ เหลือแค่คุณเนี่ยเอาไปทดสอบทดลองแล้วนำไปใช้แค่นั้นเองนะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อ้อนวอนขนาดนี้แล้วนะครับ โอเคนะ ก็ใครที่อยากดูนะครับว่าผม back test สอง ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ย win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ สอง เท่านะครับ ในระบบที่มันเทรดตามเทรนโดยใช้ pinbar กับ บี บี สอง อย่างเนี่ยง่ายๆแบบนี้ทำได้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันดูนะครับ ใน part ถัดไปไปได้เลยครับ มาอยู่ใน part สุดท้ายนะครับ ก็คือการ back test ในตลาดจริงนะ เราอยู่บนกราฟคู่เงินของ เอ ยู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับเหมาะกับการเทรดทุก strategy นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมจะมีตัว indicator ตัว price action combo indicator แจกด้วยนะเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์การช่วยดู pinbar นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ มาเลือกตัว indicator list นะครับวิธีการได้รับนะครับก็คือเปิดบัญชี Tickmill นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ฝากเงินนะครับ แล้วก็แจ้งภาพเข้ามาเท่านั้นเองนะ ตัว price action combo หลายๆคนได้แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเซตแบบนี้นะ pinbar นะครับ ติ๊กเป็น true เนี่ยข้อสังเกตก็คือข้อดีของมันคือมันสามารถจะเลือกตัว percent distance กับ percent body นะครับ range ที่ผมสอนไว้เมื่อสักครู่นะครับในการดู pinbar เนี่ยเราสามารถจะเซตเป็น สามสิบสาม ทั้งคู่ได้เลย ส่วน inside bar เราไม่ได้ใช้ก็ใส่เป็น false ไว้ engulfing bar ก็ false ไว้นะครับ ทุกอย่าง false ไว้หมดนะ โอเคนะ ก็จะแสดงนะครับสัญลักษณ์เป็นลักษณะของ Pinbar เกิดขึ้นนะทำให้เราดูง่ายขึ้นเนี่ยมันก็จะ ตัวแจ้งตัว Pinbar นะครับถ้ามันเกิดตาม strategy หรือว่าตาม custom นะครับที่เรากำหนดไว้คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถจะบีบให้ ตัว range มันกว้างหรือมันแคบกว่า สามสิบสาม ก็ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของ custom นะ อ่ามาดู step การเทรดนะครับทบทวนแล้วกันนะตรงนี้ คู่ เอ ยู นะ อย่างแรกนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของขาขึ้นนะไม้ที่ได้กำไรก็ ที พี ก็ติ๊กสีเขียวไว้นะครับตรงนี้ข้อสังเกตคือดูไวเลยนะอันนี้คือ บี บี นะ บี บี สามสิบห้า นะ อันนี้ break band บนตั้งแต่ตรงนี้แล้ว อ่ะพอ break band บนใน step ที่หนึ่งเสร็จ step ที่สองคืออะไรครับก็เช็คในเรื่องของ action zone นะครับ อี เอ็ม เอ เส้นสามคือสีแดงนะครับตรงนี้ เนี่ยก็ดูในเรื่องของ action zone นะครับตรงนี้ แล้วก็ดูในเรื่องของราคาปิดต้องระวังนะครับอย่าปิดต่ำกว่า middle band หลังจากนั้นก็รอการเกิดเลยครับ ลักษณะของ bullish pin bar เห็นปะสีแดงก็นับนะครับแล้วก็ดูราคาปิดนิดนึงว่ามันปิดอยู่ใน action zone ไหม ก็คือปิดอยู่ใน action zone ปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สาม นั่นเองนะครับว่าง่ายๆ ผมก็เปิด buy ไปแล้วก็ stop loss ตั้งไว้ที่หางตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที พี ไปตรงนี้เห็นปะ อันนี้เคลียร์นะครับ ขยับให้ดูนะว่ามันถึง ที พี นะ ก็ถัดมาตรงนี้ก็ sideway ไม่ได้เล่นนะครับระบบนี้ก็หลบ sideway ได้กระจุยกระจายนะครับตรงนี้มีเทรนก็อาจจะไม่ได้เล่นนะครับระบบนี้ไม่ได้เทรดบ่อยอะไรกันขนาดนั้นนะแต่ก็สามารถที่จะ เอ่อฟิลเตอร์พวก sideway ได้นะครับอย่างเงี้ยฟิลเตอร์ ตรงนี้ก็มีการ break band ล่างนะแต่ว่าเกิดตัว bullish pin bar นะครับเราไม่เล่นนะเราจะเล่น bearish ถูกไหมบางคนอย่ามึนเล่นนะครับตรงนี้เล่นไม่ได้นะอ่ะมาดูที่ตรงนี้ที่เสียด้วยนะครับอ่ะมาดูที่เสียกัน ที่เสียเนี่ยเป็นลักษณะของ break upper band ขึ้นไปนะครับตรงนี้คือ step ที่หนึ่ง ถัดมานะครับ step ที่สองก็คือดู action zone นะช่องว่างระหว่างตัว บี บี band บนกับ อี เอ็ม เอ นะครับก็ดูโซนนี้ขึ้นไป แล้วระหว่างทางนะครับที่เกิดโซนก็ดันมาเกิดอะไรครับ ตัวลักษณะของ bullish pin bar เห็นปะ indie มันชี้อยู่แล้วตรงนี้ นะผมก็เท่าทำการเปิดเปิด buy ไปแล้วครับแล้วก็ เอส แอล ไว้ข้างล่าง แต่ระบบบางทีมันก็ต้องมีเสียเนาะเพราะ win rate เนี่ยมันอยู่ที่ห้าสิบเท่านั้นเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ก็เสียไปนะครับ ผมก็จะ mark สีแดงไว้ ถัดมาตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ sideway ตรงนี้ก็เสียอีกนะครับ เนี่ยอยากให้ดูตัวอย่างเสียเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอามาแต่กำไรนะตรงนี้ break lower นะครับก็เข้า step ที่หนึ่ง ของขาลงถูกปะ แล้วก็เช็ค action zone นะครับราคาปิดไม่ได้ปิด ตรงนี้อันนี้คือเกินไปแล้วนะครับเรามาเล่นตรงนี้ จะสังเกตว่าแท่งถัดไปเลยเนี่ย มันมาเกิดตัวลักษณะของ bearish pin bar นะครับเพราะว่า indie มันชี้อยู่ละ ผมก็ทำการเปิด short sell ไปตรงนี้นะครับ stop loss ทันทีนะครับก็แพ้ไป ตรงนี้ก็เปลี่ยนเทรนทีหลังนะ ต่อไปนะครับก็มีการเป็นตัวอย่างขาขึ้นอีกครั้งแล้วกันนะ ก็มีการเบรกนะครับด้านบนตรงนี้ พอเบรกแล้วปิดเหนือ upper ด้วยนะครับ ถัดมาเราก็ต้องลองมองหาอะไรครับ มองหาตัว Pinbar แบบ bullish เห็นปะมีอินดี้มันก็ดูง่ายนะครับ ดูเร็วนะพอเกิด Pinbar ปุ๊บเราก็ตามน้ำไปเลยนะครับ trade buy stop loss ตั้งไว้นะครับ stop loss แคบอยู่แล้วนะ ที พี สองเท่านะครับ ก็โดนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ mark ไป ผมว่าระบบนี้ดูไม่ยากนะครับ แล้วก็ win rate ค่อนข้างดีด้วยนะ ก็เพื่อนๆอาจจะลองไป back test ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ติดติดกันนะ ตรงนี้ก็มีเสียสลับไปสลับมานะครับ win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเท่านะ ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ ตรงนี้ผมก็ทำมา ประมาณ สอง ปีนะครับ ก็ลองนำไปทดสอบทดลองนะครับ แล้วถ้าได้นะครับค่าอะไรต่างๆที่เป็นพารามิเตอร์อาจจะปรับ บี บี นะครับ เป็นลักษณะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะ หรือว่า อี เอ็ม เอ ปรับนะครับ เป็น period ที่มันกว้างกว่านี้นะครับ อาจจะ สาม สี่ ห้า หก แล้วแต่นะครับ กับสินค้าไหนนะ ก็อย่าลืมมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพื่อนๆก็จะได้เกิดสังคมการเรียนรู้ด้วยนะครับ แล้วก็หรือว่าบางคนอาจจะเข้าไปในห้อง Discord ก็ได้นะ ก็เข้าไปแชร์ระบบนะครับ ไปแชร์ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ก็จะมีพูดคุยเรื่องระบบในห้อง Discord นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคนที่ต้องการเข้าไปใน community นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับระบบเทรดเท่านั้นนะครับ เรื่องไร้สาระเรื่องอื่น เรื่องการเทรดแบบมโนอะไรเงี้ย เราก็จะไม่พูดคุยกัน เราจะพูดคุยในเรื่องที่การเทรดเป็นระบบนะครับ คุยกันด้วยสถิติเท่านั้นนะ ก็เป็น community ที่ผมสร้างขึ้นมาประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับ ก็มีตอนนี้มี user อยู่มากพอสมควรนะครับ ก็ยังไงก็เข้าไปจอยกันได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการตามนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน week หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ